พ่อฮะ
อะไรลูก
ผมอยากเลี้ยงแมว
แมวอะไรลูก
แมวอะแมวอะพ่อ
ก็แมวอะไรล่ะลูก
แมวตัวนั้นนะครับ
โอ้ไม่ได้นะลูกนั่นมันแมวผี ลูกจะเอาแมวผีมาเล่นที่บ้านเราไม่ได้นะ
พ่อฮะมันไม่ใช่แมวผีนะ
มันคือแมวผีโอ้มัน เอาลูกฉันไปแล้ว
ฉันไม่ใช่แมวผีซะไหน
เฮ้ยเจ้าแมวฉันบอกแล้วไงว่าให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ไม่ใช่เกลี้ยวกราดแบบนี้
ก็มันว่าฉันเป็นแมวผี
โอ้ย ถ้านายเลี้ยงไม่เชื่องนายก็ต้องจากโลกใบนี้ไปซะ
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อ ก็ญาติของฉันน่ะนะไม่ยอมให้ลูกเลี้ยงแมวสุดท้ายก็เลยตุยทั้งโคตรเลย เฮ้ยทำไมชีวิตมันถึงได้บัดซบอย่างนั้นล่ะเพื่อน เขาว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงแมว แมวจะเป็นตัวนำโชคไม่ใช่เหรอ แต่ก็เอาเหอะเรื่องแมวก็เรื่องหนึ่ง ส่วนนายอ่ะทำไมครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้อ่ะเพื่อน ฉันก็พยายามแล้วเหมือนกันแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยพวกนายก็รู้ ว่าฉันค้างอยู่ในโถแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราช่วยนะเพื่อน นายหายใจเข้าลึกๆนะ แล้วพวกนายจะทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยพวกนายทำอะไรของนายอ่ะ แป๊บนึงนะเพื่อนหายใจเข้าลึกๆเราจะช่วยปลดปล่อยนายเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อน หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆเอ้ยเอ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยขาฉันเออพุงฉันเอ้ยพวกนายทำบ้าอะไรกับฉันนะ